ตามรายงานล่าสุดยอดการ burn เหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ได้พุ่งทะลุหลักชัยถึง 95 พันล้าน ด้วยกลไกการ burn LUNC รายเดือนของ Binance เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าแคมเปญการเผาผลาญโทเค็น LUNC ของชุมชน Terra Luna Classic ได้มีจำนวนมากถึง 95 พันล้าน LUNC นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2022 และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครั้งสำคัญในความพยายามของชุมชนในการลดอุปทานหมุนเวียนของ LUNC โดยทาง Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ทำการบริจาคเงินเกือบ 5,000 ล้าน LUNC ในการเผาผลาญทั้งหมดซึ่งมีส่วนมากกว่า 51.7% ของการเผาผลาญทั้งหมดจนถึงปัจจุบัน และด้วยแคมเปญของ Terra Luna Classic ได้พุ่งทะลุหลักชัย LUNC ไปแล้วถึง 95 พันล้านครั้งโดยได้รับความร่วมมือจากกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตและผู้ตรวจสอบโครงการสมาชิกชุมชนโดยการเผาผลาญ LUNC โดยเฉลี่ย 600 ล้าน LUNC ต่อสัปดาห์ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนโดยทาง Binance ได้มีส่วนสนับสนุนมากกว่า 51% ให้กับการเผาไหม้ LUNC ทั้งหมดโดยส่งเงินหลายพันล้านไปยังที่อยู่ในการเผาไหม้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการเผาไหม้ LUNC รายเดือนของ Binance โดยทาง Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ทำการเผาผลาญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC จำนวน 5.75 พันล้านเหรียญในกลไกการเผาไหม้ LUNC ชุดที่ 11 โดย LUNC ทั้งหมดที่ถูกเผาโดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตจนถึงปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึงเกือบ 50 พันล้าน อุปทานหมุนเวียนโทเค็น LUNC ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 5.78 ล้านล้านและอุปทานรวมอยู่ที่ 6.81 ล้านล้าน LUNC แต่อย่างไรก็ตามชุมชนยังคงต้องทำงานด้านสาธารณูปโภคเงินทุนและการพัฒนาห่วงโซ่เพื่อรองรับการเพิ่มขึ้นของอัตราการเผาผลาญ LUNC ปัจจุบันชุมชนยังคงพยายามเผา USTC และ LUNC โดยไม่ได้ใช้งานโปรโตคอลอื่นๆแต่จำเป็นต้องมีคำสั่งที่ชัดเจนเพื่อดำเนินการเผาต่อไป และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 100 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาติดลบลงไป 0.25% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค ตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงในระยะยาว ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้ เส้นสัญญาณ MACD นั้นเริ่มที่จะตัดผ่านเหนือระดับของเส้น Signal Line โดย Histogram ตอนนี้เริ่มที่จะโค้งงอ และตัดผ่านยืนเหนือศูนย์ได้อีกครั้งเรามารอลุ้นกันต่อไปว่า Histogram ของ MACD นั้นจะสามารถพลิกกลับมาอยู่ในแดนบวกได้หรือไม่ โดยเรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปนั้น อยู่ที่ระดับราคา 139 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหน หรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ